นี่ก่อน
หืมหอมฉุยเลยทุกคน
ไซส์ใหญ่นะครับ
ตัวนี้ร้อยหกสิบ
ครับผม
ใหญ่สุดทั้งร้านร้อยหกสิบบาท กับไก่อบโอ่งปลาเหลิม
สวัสดีค่ะคุณเบา
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มาจากไหนคะวันนี้
เอ่อมาจากเอ่อ สุวรรณภูมิครับผม มานี่นะครับผม
มาพิยานะคะอ
ครับผมมาพิจารมาเจอื
ม
ร้านปลาเหลิมไก่อบโอ่งสูตรพิเศษของแกครับเลยมาขอแก
นี่หอมมากทุกคน
เลิศ
ครับผม
เลิศค่ะ เลิศค่ะ
<laughs> เลิศนี่ใช่ไหม
นี่โอ้โหเต็มกล่องแบบนี้เลย
ไซส์นี้
ดูเนื้อ
นี่
ไซส์ร้อยหกสิบครับ
เขาหั่น ดูเขาหั่นแล้วเนื้อมันไม่แข็งเนื้อนิ่มดูจากหั่นแล้วนุ่ม
นุ่ม อ่อนนุ่ม
ใช่มันนุ่ม
อ๋อครับครับครับ
ลองดู
ถ้าหั่นออกมาบางทีเห็นแล้วมันแข็งเนาะ
นุ่ม
อ๋อ
แข็ง
แต่นี่
มันแข็ง
กระด้าง
แค่เขาหั่นอย่างเงี้ยยังดูนุ่ม
กระด้างไป
นุ่มข้ามวันค่ะ
อ๋อเป็นยุ่มยุ่ย นี่นี่
นุ่มทั้งวัน
คนกินคนจริงคนจริงกิน
อ๋อ
คนกิน
จริงค่ะ
คนกินจริง
อ่ะครับผม
ค่ะ หนังหนังแห้งเนื้อนุ่มค่ะ ไม่นุ่มอย่างเดียวนะคะ
นี่
นุ่มข้ามวัน
นี
นุ่มข้ามวันนุ่มยัน
่
ทานไม่หมดไม่ทานไม่หมดกลับมา
เช้า
เก็บไว้
ทานอีกทีตอนเที่ยงยังคงความนุ่มเหมือนเดิมนุ่ม
อ๋อครับครับ
ให้จ่าย
ละมุนมากค่ะ เป็นไก่ย่างที่ละมุนมากค่ะ
นี่ นี่
อันนี้แฟนพันธุ์แท้ป๋าค่ะแฟน
<laughs>
แฟน
พันธุ์แท้
นี
พันธุ์แท้เลย
ป๋าเหลิมค่ะ
กิน่
ค่
ครับผม
ประจำ
ะ
ลูกค้าประจำ ขนาด
ขอบคุณนะครับแล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
นี่ก็ลูกค้าประจำป๋าเหลิม อ่า นั่งก่อนเหรอคะ
โอ
นี้
กำลังแบบเลย
่
ตับให้พี่กินตัวนี้
ร้อนๆแบบนี้เลย ว้าว
นี่
ไก่มันนุ่มนะครับ เลยสับแบบโชะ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 ไม่ได้ฮะเพราะว่า
นะ ครับ
เดี๋ยวมัน
กระเด็นร่วง
ครับ มันนุ่มนะครับ ไก่เราไม่แห้งฮะเนื้อนุ่มนะฮะแล้วก็สับมันถ้า
อ๋อเราจะมาสับโป๊กโป๊กโป๊กงั้น
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ครับไม่
ได้
ใช่ไหม
ได้ครับ ถ้าสับปุ๊บปุ๊บมันมันจะเละฮะ
อืม
เราก็ค่อยๆสับอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะนุ่มนะฮะ
อืม
ยุ่ยมาเลย
แล้วเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านอีกครั้งนะครับเออเป็นร้านของ
ปลาเหลิม
ป๋าแหลมนะครับป๋าแหลมนะครับอยู่
ปลา
ปลาเหลิมฮะ
ตรงข้าม
ปลาเหลิมปลาเหลิมครับ
อ๋อป๋าเหลิมป๋าเหลิม
ปลาเหลิม
นี่อยู่ตรงข้ามร้านพี่ญาคนรุมเลยนะครับนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะถ้าใครมาก็ฝากอุดหนุนพี่เขานะ พี่เพิ่งขายใหม่เนาะ
เพิ่งขายใหม่
เพิ่งมา
นะเพิ่งขายใหม่
นี่สังเกตตู้ คอนเทนเนอร์เล็กๆสีเหลือง
เป็นสูตรสมุนไพรด้วย
ครับผม
นะ
หอมมากทุกคน อยากให้มี
ขายใหม่แต่สูตรดั้งเดิมครับสูตร่
นี
สูตรเราเองฮะ
ทำมาหลายปีแล้วแต่พักไปใช่ไหมพี่
ครับครับครับ
นะ
สูตรนี้ สามสามสิบกว่าปีนะครับแต่ว่าไม่ได้ขาย
สูตรนี้สามสิบกว่าปีแล้ว
นะฮะเลิกขายแล้วก็ กลับมาขายใหม่เนี่ยฮะ
อ๋อ
ขายใหม่
นี่อันนี้ของเรานี่เดี๋ยวฉากกันหน้าร้านเลย
อืม
ครับ
นี่โอ้โห
น้ำจิ้มของเราเป็นธรรมดานะฮะเพราะไก่นี่มันอร่อยในตัวฮะน้ำจิ้มก็
มันอร่อยในในตัวอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปเป็นหาเดี๋ยวลองทานดูฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองทานดูว่ามันต้องใช้น้ำจิ้มไหม
โอเคมา เริ่มหิวแล้วล่ะกลิ่นหึงขนาดนี้
หอม
หอมขนาดนี้นะ
เดี๋ยวไปที่โต๊ะเลยครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟที่โต๊ะเลย
อ๋อ มีโต๊ะให้นั่งด้วย
โอ้มีโต๊ะให้นั่งด้วยนี่ไปเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะเลย
นี่ ทุกคน ไปดูนี่ แอบดูในโอ่ง เหลือแค่นี้แล้วนะทุกคน
นี่มาแล้ว
แตนแตนแตน น้ำไผ่
ไหน
อ่ะ มันมืดฝั่งนี้
พี่ให้ก่อนนะ นี่มาแล้วนี่ตัวนี้เท่าไหร่นะพี่เหลิม
ร้อยหกสิบครับตัวนี้
ร้อยหกสิบบาทนะตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่
นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะมาถึงที่แล้วไม่ชิมได้ไงอันนี้เจ้าของร้านให้เกียรติมานั่งกับเราด้วย
นี่
เดี๋ยวเทน้ำจิ้ม แต่ยังไม่จิ้มหรอกเราจะกินไก่ก่อน
อืม น้ำจิ้มทำเองใช่ไหมครับ
เอาไม่ครับอันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มซื้อครับ
น้ำจิ้มไก่
อ๋อจิ้มไก่
ครับ ไก่ผม ผมคิดว่าไก่อร่อยเนี่ยมันไม่ง้อน้ำจิ้มครับนะลองลองชิมไก่ก่อนครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวลองชิมไก่ก่อนพี่เบาชอบน่องชอบน่องนี่
อ่า
อือหือดูความนุ่ม ช่ำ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  อือหือ นุ่มเปื่อยหอมตะไคร้ที่ใช่ไหม
ครับเป็นสมุนไพรครับสมุนไพร
หอมตะไคร้พวกสมุนไพรอ่ะทุกคน นุ่มมากอร่อยนะ ผมกับที่ป้าแกพูดเมื่อกี้เลยว่าแฟนพันธุ์แท้ร้านนี้เลย
อืม
อร่อยจริง อืม
นุ่มร่อนยันในครับ
ร่อนเลยไม่มีติดกระดูกเลย
ครับผมแล้วก็ไก่เนี่ยนะถ้าเย็นแล้วนะครับเก็บไว้ทานไม่หมดเก็บไว้ไว้พรุ่งนี้นะฮะมาทานใหม่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมฮะ
อืม อืม
ยังอร่อยเหมือนเดิม
นุ่มยันเช้า
มันไม่คืนตัวฮะ
นุ่มข้ามวันเหมือนป้าบอก
นุ่มข้ามวัน
อืม
มันไม่คืนตัวฮะมันจะอร่อย
แล้วก็ไปเวฟนิดนึงให้มันร้อนเนาะ
อ่าครับครับ
อืมเนี่ย
อืม
แต่ของผมตอนที่ผมเทสคือผมไม่มีการเวฟฮะผมทำวันนี้แล้วผมทานอีกวันหนึ่งเลย
อ๋อ
ไม่เวฟ
อืม
วางแล้วก็
ครับ
เราถึงได้ตอบลูกค้าได้ว่าการันตีได้ว่ามันมันอร่อยข้ามวันจริงๆนะฮะ
อืม
เดี๋ยว พี่หนุ่มลองเอากลับไปพี่บ่าวเอากลับไปนะครับ
ครับ
ครึ่งหนึ่งแล้วไปทานพรุ่งนี้
อืม
นะฮะแล้วก็
ดูว่าจะเปื่อยจะนุ่มอย่าง
อ่าจะ
อื
นี้ไหม
นุ่มไหมแล้วก็จะอร่อยเหมือนเดิมไหมจะคืนตัวไหมนะครับ
ม ครับ
แต่ร่อนหมดเลยนะทุกคนดูนี่
เนาะ
อ่า
ดูดไปแบบ ดูดสบาย
อัน อันนี้อันนี้พี่บอกเขาเลยว่า อันนี้มันเย็นแล้วนะครับ มันไม่ใช่ร้อนๆนะ
อืม
อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้ก็อุ่นๆอยู่
อันนี้ผม
ครับ
อุ่นๆนะ
อืม ไม่ได้ร้อนมาก
อ่า ไม่ร้อนนะ ไม่มีไอร้อนเพราะว่าแต่
อืม
รสชาติเป็นไงครับ
หยุดไม่ได้ อร่อยจริง ดูนี่ นี่ ดูเนื้อเขาเปื่อยออกมานี่ อือหือ อือหือ พี่บ่าว ตั้งแต่กินไก่มา
เนาะ
ยังไม่เคยกินไก่อะไรอะไรอร่อยขนาดนี้เลย
อืม
อือหือ พี่เหลิม
อ๋อขอบคุณมากครับ
หมักได้อร่อยมาก
ครับครับ
อือหือ
หมักสดนะฮะหมักสด
อืม
ทุกวันนะฮะผมขายน้อย แต่ว่าถ้าผมมียอดเยอะผมก็สั่ง
อืม
อันนี้ไก่โรงงานนะฮะไก่เบทาโก
อ๋อ
อืม
ผมซื้อไก่เบทาโก
คัดเกรดด้วย
ฮะผมซื้อไก่เบทาโกมาทำนะฮะ
อืม เป็นไก่เกรดดีด้วย
อืม
ครับ ผมซื้อไก่เบทาโกฮะ
อืม
แล้วก็
อืม
ผมขายผมขายที่อื่นอยู่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองให้พี่บ่าวชิมมั่งเดี๋ยว
อ่าอ่าผัดกันชิม
ทุกคนจะไม่เชื่อผมนะ มาพี่บ่าว
อืม
มา ของผมอะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม
อืม อืม ดูดูของพี่บ่าว
นี่ก่อนเลยนะ ปีกปีก เออวะพี่ มันยุ่ยเลยนะ
ใช่ นุ่มมาก ไม่ต้องกินน้ำจิ้มก็อร่อยพี่บ่าว
ครับ หมักนี้แบบไม่ต้องลองน้ำจิ้มนะ อืม เปื่อยนุ่ม หอมหอมกลิ่นตะไคร้ครับเนาะ
เป็น
สมุนไพร
ใช่สมุนไพร
สมุนไพร แล้วทานเสร็จ กลิ่นออกจากในปาก นะลมหายใจไม่เหม็น
อืม
ครับอืม
ไม่เหม็น
พูดง่ายๆสามารถดับกลิ่นปากได้ด้วย
ใช่ลูกค้าลูกค้าเป็นผู้บอกผมมานะฮะผมอ่าลูกค้าบอกทานผมประจำแล้วก็บอกว่ากลิ่นลมหายใจไม่เหม็น
อ๋อ
อื
บอกว่าถ้า
อืม
ม
เป็นของเจ้าอื่นๆนะฮะ
ครับ
อ่าจะเหม็น
พี่ดูเนี่ยกระดูกมันหลุดออกมา
หลุดมาเปื่อย
ครับ
นุ่มมากนุ่มจริง
<laughs> อืม
เนาะกินไก่มา
อืม ใช่
หลายเจ้าหลายหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วนะ
ก็
มาเจอแบรนด์พี่เหลิมนี่ โอ้โห นี่
สูตรของแกเองนะ
บอกให้เลยเออ
แกทำเองทุกอย่างเลยแม้กระทั่งองค์อะ
ยังทำเองเจาะเอง
ทำเองเจาะเองทุกอย่าง
เจาะเองไปซื้อเองกับเจาะเองก็แบกมาเอง
อืม สุดยอดเลยครับผม
เป็นไง การันตีให้หน่อย
อร่อยแซ่บ แซ่บครับผม
นะ เดี๋ยวบอกหนุ่มเมืองชลโกหก
การันตี
ให้พี่บ่าวชิมด้วยเลย
อร่อยครับอร่อย การันตีจากบ่าวนิพนธ์อีกหนึ่งเสียงครับ
นี่นะถ้าโดนส้มตำเข้าไปนะพี่บ่าว โอ้โห
<laughs>
น่าเข้ากันเลยนะ
อืมใช่ครับ
แต่วันนี้เราทานข้าวกันเรียบร้อยแล้ว
อ่าลองลองจิ้มน้ำจิ้มดูว่ารสชาติเป็นไง
น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มไก่นะพี่นะ
ครับเป็นน้ำจิ้มไก่
อืม
ใช่ครับ
ครับนะฮะน้ำจิ้มไก่ทั่วไปนะฮะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่ทั่วไป
เมื่อกี้ผมกินไม่จิ้มเลย อร่อย
ใช่ไม่ไม่ไม่จิ้มก็อร่อยครับอร่อย
ไม่จิ้มอร่อยมากอืม
ผมถึงพยายามทำให้มันเป็นคุณภาพแบบนี้ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มแล้วราคาก็แบบนี้
อืม ครับ ครับ
คือ
เนาะ
ต้นทุนน้ำจิ้มมันถ้าเราทำเราต้องทำให้ดีมันต้องแพง
ใช่ครับ
นะฮะต้นทุนน้ำจิ้มมันจะแพง
อืม
แต่ถ้าไก่ออกมาอย่างนี้ดีอย่างนี้แล้ว นะฮะเชื่อเถอะครับมาอุดหนุนผมแล้วมันไม่ต้องพึ่ง
ผมว่าไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มเลย
เนาะครับใช่
น้ำจิ้ม นะฮะ
<laughs> ไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มเลย
นะฮะ
อืม
แต่นิสัยคนไทยเรา ต้องมีสองถุงสามถุงครับน้ำจิ้ม
<laughs> ใช่ใช่
แต่เราก็พร้อมบริการครับพร้อมบริการถ้าอยากได้เราก็ต้องให้
ดูอร่อยไม่อร่อยพี่บ่าวไม่หยุดเลย
ดูดนิ้ว อืม
พี่บ่าวไม่หยุดเลย
นะฮะอย่างที่ได้คุยกันไว้ฮะว่ามันกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
ครับ
แล้วก็ไม่ฝืด
อืมใช่ครับ
ไม่ฝืดท้อง มันยังฉ่ำฉ่ำในตัวตลอด ฉ่ำในตัวตลอด
อืม อร่อยมาก
เนาะหวานของความหวานของไก่เนาะ
ใช่ครับ
มันแบบไม่แข็งไม่นี่อ่ะ
อืม
ไก่สดอร่อยมากอ่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก็วันนี้
มาครับ
ขอบคุณพี่เหลิมมากนะครับพี่เหลิม
ฝาก ฝากกับฝากกับอีกหนึ่งร้านนะผม
นะ ใครมาก็ฝากไว้หน้าร้านป๋าเหลิมอยู่ที่ไหนนะพี่บอกพิกัดหน่อย
ก็อยู่ซอยสิบสามนะครับอ่าหมู่สิบสามนะฮะข้างร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
นี่
ตรงข้ามเลย
ตรงข้ามนะฮะเข้า
ตรงข้าม
ตรงข้าม
ซอยมาผมอยู่ฝามือเลยครับ
อืม
เห็นซุ้มเหลืองๆนี่ฮะของผมเลยครับ ฝาเหลิมไก่อบโอ่งครับนะฮะอยู่
อืม
ข้างรั้วตรงข้ามกับร้านพี่ญาคนรุมเลยนะครับ
มีสองราคา
นะฮะ ฮะมีสองราคาฮะร้อยสามสิบบาทกับร้อยหกสิบบาทตัวใหญ่นะครับนะฮะ
อืม
หยุดทุกวันจันทร์
อยู่ทุกวันจันทร์นะครับเปิดตั้งแต่
เปิดตั้งแต่ สิบโมง
อ่ะซื้อได้สิบโมงครับซื้อได้สิบโมงครับ
สิบโมงเริ่มขายตัวแรกได้เลย
ใช่ครับครับเพราะว่าใช้เวลาครับใช้เวลา
เนาะจน จนไก่หมด
ก็
ประมาณ
ถ้ามีลูกค้ามาออเดอร์ได้นะครับเพราะว่ามีเดี๋ยวเบอร์ทิ้งไว้ในด้านท้ายออเด
เติมเรื่อย
อ่ะ
อร์สั่งก่อนได้นะฮะล่วงหน้า
อ่ะพี่บอกเบอร์ไว้เลยครับ
อ่ะศูนย์เก้าสามฮะหกสี่ห้าห้าหกเก้าแปดนะครับ อ่าถ้าลูกค้าจะมาที่นี่สั่งผมล่วงหน้าได้เลยผมจะได้รู้ยอดอ่าจะมาร้านพี่ยาสั่งล่วงหน้าได้เลยนะครับ
ถ้าจะมาร้านพี่ยาเนาะ อ่าสามารถสั่งล่วงหน้าได้เลยกับพี่เหลิมนะครับ
อ่าอ่าครับ ครับไม่ต้องโอนตังนะครับสั่งมาจ่ายตังหน้าร้าน
ๆ
อ่า
แต่ถ้า
อืม
มาจ่ายหน้าร้าน
คิดว่ามาแน่ๆถ้าไม่มามาไม่แน่โทรบอกผมผมจะได้ให้ลูกค้าท่านอื่นไป
ไอ้เส้น
อ่า
นะครับ
อ๋อ
โอเคครับ
แต่ถ้ามาถึงนี่ได้ทานแน่ครับ
อืม
ได้ทานแน่นอน
ครับครับ
นะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เหลิมมากๆนะครับนะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ให้มีโอกาสได้เรามารีวิวร้านนะ
มากครับขอบคุณทางช่องด้วยครับครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
อร่อยจริงครับนี่ร้านป่าเลิมก็สังเกตง่ายนี่ข้างๆกับร้านพี่ญาคนรุมนะผม
ไงพี่
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อร่อยจริงครับกินแล้วเขาไปบอก
อืม
นี่เดี๋ยวจะว่าแต่เราโกหกเดี๋ยวมาถามลูกค้าก่อนเป็นยังไงไก่
ใช้ได้ครับใช้ได้
อร่อย
อร่อยนะครับนุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่มครับ
นี่
เนาะ
หอม
หอมแต่หอมหอมหอมพวก
สมุนไพร
สมุนไพรนี่อันนี้มาจากไหนกันนะครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพอ๋อวันนี้มาร้านพี่ยา
ครับ ครับ
เลยแวะทานข้าว
อืมจะจะมาถ่ายรูปคู่กับพี่ยา
อืม
อ๋อจะมาถ่ายรูปกับพี่ยาได้ถ่ายยัง
เป็น F เออเป็นเป็นยังยังไม่เจอเลยครับ
ยังไม่เจอ
มามาเที่ยงก็มากินข้าวก่อนเลยไปเดิน
อ๋อ การเป็นลมการเป็นลมโหแต่มาเจอไก่อร่อย
เป็น เนี่ยเป็น FC เออเป็น FC คุณยาเลยจะมาอยาก
อ๋อ
อ๋อ
เจอหน่อยบอกงี้
แต่มาเจอไก่อร่อยอย่างงี้โอ้โหหายเหนื่อยเลยนะ
เออเติมพลังก่อนเดี๋ยวไป
เติมพลังก่อนนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขอถ่ายรูปกับคุณยาหน่อย
คุณยา
เออครับ
เออครับ
นี่มาจากกรุงเทพกันเลยทั้งสามเลยสามหนุ่มสามมุมเปล่า
ใช่
สามหนุ่มสามห้องเถอะ
สามหนุ่มสาม
<laughs>
<laughs> โอเคมากครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ